สวัสดีครับ มาพบกับผม SALVIA the Magician และเรากำลังอยู่ในช่วงของ Deity Series หรือวิถีแห่งเซียนนั่นเอง วันนี้ผมจะมาสอนการตัดไพ่ตาม request ที่มีคนขอมานะครับ จากคลิปที่แล้ว ถ้าตัดไพ่นี้มีชื่อว่า SALVIA Simple False Cut เชิญชมครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น เรามาเริ่มต้นที่ basic กันก่อนง่ายๆนะครับ ผมแยกไพ่เป็นสองสี จะได้ดูสะดวกนะครับ ใบสุดท้ายของสีแดงเป็น A โพแดง ใบสุดท้ายของสีดำเป็น A ดอกจิก แล้วผมก็เริ่มตัด ช้าๆ พอตัดเสร็จแล้วก็จะพบว่าใบสุดท้ายของสีแดง ก็คือ A โพแดง ใบสุดท้ายของสีดำก็คือ A ดอกจิก และทุกใบเหมือนเดิม ก่อนที่จะตัด ถ้าตัดไพ่นี้มีชื่อว่า SALVIA Simple False Cut นะครับ หรือว่า SALVIA False Cut แบบง่าย พี่คิดขึ้นมาเพื่อให้น้องๆทำได้เลยนะครับ ขั้นแรกให้ใช้มือขวามือที่พี่ใส่แหวนเนี่ยนะครับ มือขวามือที่ไม่มีแหวนในมือซ้าย จับไพ่ในลักษณะนี้เรียกว่าการจับแบบบิดเดิลนะครับ คือจับทางตอนบนของไพ่นิ้วชี้มือขวาแบ่งไพ่ออกมาหนึ่งในสามของกอง นิ้วชี้มือซ้าย วางอยู่ที่ตอนล่างของกองบนที่ถูกแบ่งออกมานะครับ แล้วหมุนออก เห็นไหมครับ หมุนออก นิ้วชี้ทั้งสองนิ้วซ้ายขวาจะขนานกันหมุนออก ไพ่กองบนก็จะมาอยู่ในมือซ้าย ในลักษณะแบบ dealer grip แบบนี้นะครับ และให้แบ่งอีก มือขวานะครับ แบ่งไพ่จากมือขวาออกไปอีก คราวนี้ให้แบ่งให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อการง่ายเวลาจบ แบ่งออกมานิดเดียวพอนะครับ คราวนี้ใช้นิ้วโป้ง มือซ้ายนะครับ หมุน เหมือนกับเมื่อกี้ แต่ว่าหมุนไปทางตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออก โดยมีนิ้วชี้เป็นจุดหมุนนะครับ หมุนออก แล้วเอามาวาง เอามาวางในลักษณะ พอ พอ พอนิ้วโป้งจะถึงกองให้เปลี่ยนจากนิ้วโป้งเป็นนิ้วชี้นะครับ ไพ่มันจะ extend ยืดออกไป เห็นไหมครับ แล้วมาวางในลักษณะเหลื่อมกันแบบนี้นะครับ สุดท้ายกองสุดท้าย ให้เอามาวางทับด้านบน ไพ่ก็จะอยู่ในลักษณะเหลื่อมกัน โดยมีกองเล็กๆคั่นอยู่ระหว่างสองกอง ให้ใช้มือขวายกกองเล็กๆที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับขึ้น พอเรายกขึ้นปุ๊บ ไพ่ทั้งสองกองจะถูกแบ่งขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ให้ใช้นิ้วโป้งจับตรงส่วนนี้ไว้ ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่มันเหลื่อมกันจับไว้ แล้วดึงกองเล็กออกมา มือซ้าย อ่า คราวนี้คุณต้องทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน คือมือขวาหมุนกองเล็กออกมาแล้วจับในลักษณะนี้นะครับ มือซ้ายในขณะเดียวกันนะครับ ทำไปพร้อมๆกัน มือซ้ายให้ทำ Charlie cut ถ้าใครยังทำไม่เป็นดูลิงก์ก่อนหน้านี้นะครับ ด้านบนพี่วางลิงก์ไว้ให้ พี่สอน Charlie cut แบบ triple อันนี้ทำแค่ทีเดียวนะครับ ง่ายกว่า ก็คือทีเดียวขึ้นมาแบบนี้ ไพ่มันก็จะสลับตำแหน่งกัน มือขวาให้หมุนจากทางด้านนี้มาอยู่ด้านนี้แล้วเอาสอดกลับเข้าไป แล้วปิดก็เป็นอันจบ อ่า Salvia Simple False Cut นะครับ ไพ่ก็จะเหมือนเดิมทุกประการ อ่า A ดอกจิกนะครับ ของสีดำ แล้วก็ A โพแดงของสีแดง อยู่ตำแหน่งเดิม และทุกใบในสำรับอยู่ตำแหน่งเดิมหมดก่อนที่จะตัดนะครับ ตัดไพ่มีสองแบบใหญ่ๆนะครับ ก็คือตัดเพื่อใช้ในการแสดงนะครับ ก็จะเป็นแบบที่พี่สอน อย่างที่สองก็คือตัดเพื่อความสวยงาม อ่า อันนี้จะเป็น อ่า เรียกว่า เอ็กซ์ ซี เอ็ม หรือว่า Cardistry นะครับ แล้วแต่จะเรียกกันไป อืม จะมีนักตัดไพ่นะครับ มืออาชีพ ซึ่งอาจะแยกแขนงกับนักมายากลนะครับ ดูเหมือนจะคล้ายกันแต่จริงๆแล้วต่างกันนะครับ จุดมุ่งหมายของ ของการตัด แต่ว่าแบบที่พี่ซาเวียสอนคือแบบที่เป็นการตัดไพ่ที่ใช้ในการแสดงมายากลนะครับ คือตัดแล้วไพ่ไม่เปลี่ยนตำแหน่ง ผมเห็นหลายคลิปคนไทยชอบเรียกมันว่าการตัดไพ่หลอก จริงๆพี่ไม่ชอบคำนี้เลย เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ตัดหลอกนะ เราตัดจริงๆ เราตัดจริงๆนี่แหละ เราไม่ได้หลอกใคร ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงใช้คำว่าหลอก เพียงแต่ตัดแล้วไพ่มันไม่เปลี่ยนตำแหน่งเท่านั้นเอง พี่ซาเวียจึงเรียกมันว่าการตัดไพ่ที่ไพ่ไม่เปลี่ยนตำแหน่งก็แล้วกันนะครับ ยาวไปนิดแต่ว่าได้ใจความชัดเจนแล้วก็มีความหมายตรงกับความจริงด้วยนะครับ ไม่ได้ตัดหลอก แค่ตัดแล้วมันเหมือนเดิมก่อนที่จะตัดเท่านั้นเอง แต่ว่าสำคัญว่า กระบวนการนี้เป็นความลับนะครับ เรา เรา เราต้องไม่ให้ผู้ชมรู้ว่า ว่ามันเหมือนเดิมนะ เราจะต้องตัดให้คล่องนิดนึงก็ดี ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครตัดได้แล้วก็ส่งวิดีโอมาให้พี่ดูทางเพจ SALVIA the Magician มีลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ ลิงก์เพจของพี่ พี่จะติชมแล้วก็จะคอมเมนต์ให้ว่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ้าง หรือว่าดีไม่ดียังไง เดี๋ยวพี่จะช่วยดูให้ ถ้าพี่ว่างนะครับ ก็ทิ้งข้อความไว้ใน chat box ได้